พี่บอลครับสวัสดีแฟนๆครับเป็นกันเล็กสวัสดีแฟนครับก่อน
ไม่ว่าดี ไม่มีอะไร กับผมครับ
สวัสดีครับเปิดรายการอะไร
เอาตำรวจผม
รายการอะไรนี่
ฮะ
รายการอะไรนี่นี่
พอชีวิตชีวิตการเล่นยามันไม่ดีเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ ครับ
คือว่าอยู่ในเรือนจำอยู่มันไม่บ้านน่ะ เราก็ใจว่ายามันตู้ไว้ไหมแต่ว่ามูลค่าที่ว่าติดร่างมันไม่คุ้มอ่ะน้อง
อียาโคตรก้มเลยครับ
อ่า
ถึงอายาต้องทำว่าตอนอยู่ในร่างนั้น
เอฟซีเอฟซีเอฟซีเอฟ
รู้สึกแบบนี้มั้ง
ถ้าตามว่าลำบากไหมสำหรับผมมันไม่ลำบากแต่ว่าเพื่อนคนอื่นแต่ว่าก้าวไปมันลำบากเรามีเพื่อนกุ้งอันนู้นเดียวไม่ลำบากเลยผม
ครับครับครับผมขอเลยขอดูรอยสักพี่ได้ป่ะครับ
ไปเลยในร่างกัน
แต่ตามว่า
พี่ผมขอดูรอยสักพี่ได้ป่ะครับ
อยู่ในในอยู่ในร่างกัน
ต้องต้องโชว์ครับพี่โอ้โห นี่สัก ที่ไหนครับ
ปักในคุก
จากในคุกใช่ไหมครับขอดูด้านหลังหน่อยครับ
จำนี่ จำได้บอกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
จากไหนครับจากไหน
จากนี้จำได้
ยังก็มีเลย
จากไหนดูนะครับที่แขนนะครับนี่แล้วก็จะบอกอุทาหรณ์อะไรใช่ไหม
นี่นักนักลิงก็นุ่มว่าว่านักลิงก็นุ่ม
นักเลงก็นุ่ม
ว่าอย่าทำพิษนะครับ
เกิดอะไรขึ้น
ดูดกันได้อย่าติดใกล้
ดูดกันได้เดี๋ยวกัน
ใจกล้ามาดิผม
เออนำต้มกินกันเลยไปเลยนายไม่จับแต่ว่าพอติดเลยติดเป้งอย่าบ้าน้องรู้
เดี๋ยวดำ
ครับ
ปีมันมาเร็ว
พี่เจ็บมาเยอะ
พี่เจ็บมาเยอะพี่เจ็บมาเยอะ
ยายคนทุกคนรู้
ติดร่างติดร่างเมียไปครับผม
ติดร่างอย่าไปนะ
อ่า
แน่นอนอันนี้คือกล้องเต
เดี๋ยวก็ต่อกันต่อเจ้าแล้วนะครับ
ปิดรายการก่อนว่า
อ่า
ไอ้ได้เว้นครับมั้ง
ได้ปีนผม
ไหนหมด
<laughs> ได้มั้ย
ได้หมดตลอดจืน ยายผมลม
ไอ้ได้ก็ได้ใช่ไหม
อ่า
ถึงไง
ไม่ดูอีเล่เลยยกน้อง
แล้ว
ก็ร่ามคำก็ร่ามคำวันนี้มาจากใต้กล้องวันนี้ก็ร่าม ก็ร่ามคำ
โอ้คือ
ก็ร่ามคำแต่เล่นอะไรก็ได้ร่ามคำมันร่ามคำ
หลังหน้าจุ๊บจุ๊บ
เออ
ร่ามคำมันก็ร่ามคำมัน
ยกเลย
โสดเว้ย
ได้ร่ามคำร่ามคำผมว่าร่ามคำ
โอ้ย
ร่ามคำก็ร่ามคำ
โอ้คนโอ้คนมันนี่
ไม่ร่ามคำร่ามคำ
ช่วยกับผมช่วยกับผม
ร่ามคำก็ร่ามคำนี่คิดมาเลยที่
ช่วยกับผมเลย
โสดกับผม
อ่านั่นจำคำ